นั่งมองภูเขาก็ นึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ ที่ท่านบอกว่า หนึ่งกัปเนาะเปรียบเหมือนแบบ ทั้งจักรวาลเนี่ยแตกสลายหนึ่งครั้งเนี่ยนานเท่าไหร่นะที่พระเจ้าท่านอุปมาให้ฟังนะครับ เปรียบเหมือนมีภูเขาใหญ่แท่งทึบเนี่ยใช่ไหม กว้างหนึ่งโยชน์ยาวหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์อย่างเงี้ยโยชน์หนึ่งก็ประมาณสิบหกกิโล แล้วมันกว้างใหญ่สิบหกกิโลเนี่ย แล้วทุกหนึ่งร้อยปีอ่ะมีคนหนึ่งคนเนี่ยเอาผ้าขาวบางมาลูบภูเขา ทำแบบเนี้ยจนภูเขาเนี่ยที่ กว้างยาวสูง สิบหกกิโลเนี่ย ราบเรียบไปกับพื้นดิน นั่นแหละอายุ ประมาณหนึ่งกัปพระเจ้าบอกนะยังไม่ถึงหนึ่งกัปดีก็คือโลกแตกสลาย วัฏจักรก็ระเบิดปึ้งแล้วเริ่มต้นใหม่ เป็นสร้างสังสารวัฏนะครับผมก็มานั่งโอ้ พวกเราทุกคนนี่ เวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะนี้ นานแสนนานเหลือเกินเนาะต้นทน ทุกข์ทรมานเท่าไหร่กับความเจ็บปวด จากความพลัดพราก จากความสูญเสีย สิ่งที่อันเป็นที่รัก ที่เราต้องเสียอยู่แล้ว แล้วผมก็มาคิดกับตัวเองนะถ้าเกิด ตัวผมเองเกิดมาแล้วไม่ได้พบเจอกับคำสอนของพระพุทธเจ้า คงไม่รู้เลยว่าความสุขจริงๆคืออะไรคงไม่ได้ มีชีวิตที่นั่งจะแสวงหาธรรมชาติแสวงหาความสงบแสวงหาสัจธรรมที่แท้จริง แบบนี้นะคงไป แสวงหาสิ่งอื่นภายนอก เพื่อเป็นความสุข ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ให้เราเริ่มต้นนะครับถ้าอยากจะมีความสุขเนี่ย ให้เริ่มต้นศึกษา อริยสัจนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอริยสัจสี่เนาะ ไปศึกษาเรื่องทุกข์ที่ท่านบอกศึกษาหัวข้อเดียวเรื่องทุกข์ในอริยสัจเนี่ยเดี๋ยวมันจะต่อยอดไปสู่ สมุทัยและนิโรธมรรคเองครับให้ศึกษาเรื่องทุกข์ก่อน เราต้องเข้าใจก่อนนะเพราะโลกนี้มันจะกลับกันนะครับ เมื่อคุณศึกษาเรื่องทุกข์ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณจะมีความสุข เข้าใจไหม มันกลับกันแต่ถ้าทั้งโลกอ่ะเขาสอนให้เราศึกษาเรื่องมีความสุข แต่เรากลับมีความทุกข์เห็นไหมมันกลับกัน หน้าที่เราที่จะใช้ชีวิต บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเราต้องศึกษาเรื่องทุกข์นะครับ ตามที่พระเจ้าท่านบอกคือศึกษาตามความเป็นจริงนั่นแหละว่าอะไร ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนชั่วคราว กว่าเราจะได้พบใครสักคนกว่าเราจะได้เกิดมากว่าเราจะได้เจอได้นู่นนี่นั่นมัน มันยากแสนยากเหลือเกินมันประกอบด้วยเหตุ และปัจจัยทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้ทุกคนใช้ชีวิต ด้วยธรรมะเอาธรรมะเนี่ยเป็นเข็มทิศ นำชีวิตไปเลย ตั้งหัวข้อไว้เลยครับว่าเราจะศึกษาอริยสัจศึกษากุศลกรรมบถสิบ ตั้งใจปฏิบัติอานาปานสติสมาธิในทุกๆวันที่ผมพูดบอกเป็นประจำเนาะผมมาบอกทุกคนในการที่แบบทำไมผมถึงมีชีวิตที่ ใจมันสงบสบายแบบนี้ เพราะผมเข้าใจ ตามความเป็นจริง ไม่ได้เข้าใจตามความคิดที่ เราอยากให้สิ่งนู้นเป็นแบบนี้ อยากให้คนคนนี้เป็นแบบนี้ ทุกอย่างเป็นตามความคิดของเรา มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่หน้าที่เราคือเข้าใจตามความเป็นจริง เราเปลี่ยนได้อย่างเดียวในชีวิตคือเปลี่ยนแปลง ความคิด เปลี่ยนแปลงคำพูด และเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองนะครับ อยากให้ทุกคนนะมีความสุขนะครับ ด้วยธรรมะ เอาธรรมะเป็นเข็มทิศชีวิตนำทางนะครับ